งานนี้ระทึกใหญ่ค่ะรองเสนาธิการกองทัพเผยทหารนาโต้สามแสนจ่อลุยโปแลนด์ขณะที่รัสเซียค่ะก็ล่า MLRS สหรัฐสอยคายูเครนเครื่องที่สองแล้วจากเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมค่ะสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และสปุกนิกมีการออกมารายงานว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียหรือว่ามอสได้มีการเปิดเผยปฏิบัติการการโจมตีโรงเก็บเครื่องบินและโดรนแห่งหนึ่งในเขตท่าเรือโอเดสซา โดยในช่วงเวลาเดียวกันค่ะกองทัพรัสเซียได้มีการทำลายระบบจรวดไร้ลำกล้อง ไฮมาร์ MLRS ของยูเครนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมด้วยการโจมตีด้วยขีปนาวุธในทิศทางลูกันส์โดเนสถูกทำลายด้วยทอร์นาโด เอส ของรัสเซียและมีการเผยแพร่ให้ดูผ่านทางออนไลน์ด้วยล่าสุดค่ะวันที่สิบสองมีนาคมเว็บไซต์ทวอมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวด้วยว่ากองทัพยูเครนค่ะได้สูญเสียเครื่องยิง ไฮมาร์ MLRS เครื่องที่สองกองทัพยูเครนสูญเสีย MLRS ครั้งที่สองแล้วในเวลาอันสั้นการติดตั้งดังกล่าวค่ะถูกติดตามโดยโดรนสอดแนมของรัสเซียหลังจากนั้นขีปนาวุธซึ่งก็น่าจะเป็นระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีอิสกันเดอร์ที่มีการพุ่งเข้าชนพิกัดที่ส่งสัญญาณไม่มีรายงานค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ใดซึ่งอาคารแรกค่ะภาพที่เห็นเนี่ยก็ครอบคลุมพื้นที่หมู่บ้านนิคาโนรอฟกาทางเหนือของโปครอฟที่ระยะทางห้าสิบกิโลเมตรจากทางด้านหน้าเมื่อวันที่ห้ามีนาคมนั่นคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งก็พบว่ามีการใช้อิสกันเดอร์ในการโจมตีที่นั่นด้วยแล้วเมื่อเร็วๆนี้ค่ะเคียฟก็ได้มีการสูญเสียอุปกรณ์ของตะวันตกไปเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะ MLRS และระบบป้องกันภัยทางอากาศซึ่งกองทัพรัสเซียค่ะมีการหมายหัวและก็ตามล่าอยู่ตลอดเวลาการมาถึงของอุปกรณ์ราคาแพงบ่อยครั้งมากขึ้นก็บ่งบอกถึงความสามารถด้านข่าวกรองที่เพิ่มขึ้นของรัสเซียไปด้วยการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศและ MLRS ในระยะไกลจากแนวหน้าจะบังคับให้คำสั่งของยูเครนค่ะต้องหันกลับมาคิดทบทวนอีกครั้งว่าคุ้มค่าไหมที่จะส่งระบบเหล่านี้ไปโจมตีนอกจากนี้ค่ะทวยังมีการเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของชาติพันธมิตรยูเครนด้วยอย่างกลุ่มนาโต้ว่ารองหัวหน้าเสนาธิการทั่วไปของกองทัพโปแลนด์ค่ะคาโรไดมานอฟสกี้มีการบอกว่าขณะนี้ทหารนาโต้ค่ะจำนวน สามแสน นายอยู่ในความพร้อมในระดับสูงสำหรับการส่งกำลังพลไปยังดินแดนของโปแลนด์ในการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โปแลนด์ไดมานอฟสกี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าก่อนหน้านี้มีกองกำลังนาโต้ประมาณ สี่หมื่น คนที่พร้อมจะส่งกำลังไปยังชายแดนด้านตะวันออกของพันธมิตรแต่ตอนนี้จำนวนนี้สูงถึง สามแสน คนกองกำลังนี้ควรที่จะถูกย้ายไปยังโปแลนด์ไม่ใช่หลังจากการเริ่มสงครามแต่ก่อนที่จะเริ่มก่อนหน้านี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์สตานิสลาฟเวเซนเทคเน้นย้ำว่า วอร์ซอไม่ได้มีการวางแผนที่จะส่งทหารไปยังยูเครน แม้แต่การมีส่วนร่วมโดยตรงในการสู้รบ แต่เพื่อเป็นการฝึกกองกำลังติดอาวุธของกองทัพยูเครนเท่านั้น เนื่องจากมีทหารโปแลนด์ปรากฏตัวอยู่ในดินแดนของยูเครน ซึ่งก็เป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกัน จึงถูกจับตาค่ะในการมีส่วนร่วมโดยตรงในความขัดแย้งด้วยอาวุธคำกล่าวของเวเซนเทคค่ะขัดแย้งโดยตรงกับคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศโปแลนด์ ชิโกสกี้ผู้ซึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะเกี่ยวกับคำพูดของประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศส ในเรื่องการมีส่วนร่วมที่เป็นไปได้ของกองทหารนาโตในวิกฤตยูเครน ยิ่งไปกว่านั้นชิโกสกี้ค่ะยังมีการวิพากษ์วิจารณ์คำกล่าวของมาครง ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งในยุโรปว่า การกระทำเช่นนี้อาจจะมีประโยชน์ต่ออิทธิพลของรัสเซีย อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้รัฐสภาโปแลนด์มีการลงมติให้ระงับการมีส่วนร่วมของประเทศในสนธิสัญญาว่าด้วยกองทัพตามแบบแผนในยุโรปหรือว่าสนธิสัญญา ซี เอฟ อี